สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ แล้ววันนี้นะคะเราจะพาทุกคนมาเพิ่มยอดถูกใจบวกติดตามแฟนเพจนะคะใน Facebook เนาะสำหรับใครที่สร้างเพจใหม่นะคะ และอยากได้ผู้ติดตามเยอะๆสามารถใช้วิธีนี้นะคะ ไปเพิ่มการยิง ad กันได้เลยเนาะเว็บไซต์ที่เราใช้ในวันนี้นะคะคือ เค เอ็ม Social นั่นเองเนาะวิธีการเข้าสู่เว็บไซต์นะคะ ก็เพียงแค่พิมพ์ค้นหาว่า เค เอ็ม Social เนาะหรือถ้าเกิดใครขี้เกียจพิมพ์ค้นหานะคะ ก็สามารถที่จะคลิกลิงก์ด้านล่างโพสต์ได้เลยนะคะ แล้วแปะลิงก์ไว้ให้แล้วนะ เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะะให้ทุกคนนะคะมาสมัครสมาชิกกันก่อนได้เลยเนาะขั้นตอนการสมัครสมาชิกก็ให้กรอกข้อมูลตามนี้ได้เลยนะคะ ชื่อผู้ใช้อีเมลรหัสผ่าน แล้วก็ยืนยันรหัสผ่านให้เรียบร้อยเนาะแล้วก็ติ๊กคำว่าฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้วยนะคะ แล้วก็สมัครใช้งานกันได้เลยแต่ถ้าใครที่มีบัญชี Gmail อยู่แล้วนะคะ ก็สามารถที่จะสมัครใช้งานผ่านบัญชี Gmail กันได้เลยนะคะแต่ถ้าเกิดใครที่มีบัญชีอยู่แล้วก็ให้ลงชื่อเข้าใช้งานกันได้เลยเนาะและเนื่องจากเราสมัครไว้แล้วนะคะ ก็ขออนุญาตเข้าสู่เว็บไซต์กันเลยเมื่อเข้ามาแล้วทุกคนก็จะอยู่ที่หน้าคำสั่งซื้อใหม่แบบนี้เลยนะคะ ก็จะมีทั้งบริการหลากหลายให้เลือกเยอะแยะเลยเนาะและวันนี้นะคะ เราต้องการที่จะเพิ่มยอดถูกใจบวกติดตามแฟนเพจนะคะเลือกที่ Facebook ตรงนี้ก่อนได้เลยนะคะ เลือกหมวดหมู่และบริการที่ต้องการกันได้เลยนะเราใช้เป็นรวบรวมบริการที่รวดเร็วรวดเร็วนะคะ ก็จะใช้เป็นเพิ่มถูกใจบวกติดตามแฟนเพจแบบนี้เลยนะ เมื่อเลือกครบแล้วนะคะ ให้ทุกคนนะคะกลับไป copy link นะคะ หน้าแฟนเพจของเราเนาะนำลิงก์มาวาง ใส่จำนวนที่เราต้องการนะคะ เราแค่หนึ่งร้อยก็พอนะคะ เวลาเฉลี่ยของเราคือ สามชั่วโมง สี่สิบแปด นาที ค่าใช้จ่ายแค่ สิบห้า บาท จากนั้นให้กดส่งกดสั่งซื้อกันได้เลยนะคะเมื่อระบบได้รับคำสั่งซื้อแล้วนะคะ มันก็จะขึ้นเป็นแถบสีเขียวๆมาให้แบบนี้เลย และสำหรับท่านใดที่อยากซื้อบริการอื่นเพิ่มเติมนะคะ เลือกแพลตฟอร์มข้างบนนี้ก่อนได้เลยนะ แล้วก็เลือกหมวดหมู่และบริการที่ตนเองสนใจกันต่อได้เลยนะคะ และสำหรับท่านใดที่อยากเติมเงินเข้าสู่เว็บไซต์ก็มาที่การเติมเงินได้เลย ช่องทางการเติมเงินนะคะ มีให้เลือกถึงสามช่องทาง ช่องทางแรกคือการสแกน คิว อาร์ Code Wallet ทุกธนาคารเลยเนาะช่องทางที่สองนะคะ True Money Wallet และช่องทางสุดท้ายนะคะ Cryptocurrency นะคะ สะดวกช่องทางไหนใช้ช่องทางนั้นในการเติมเงินเข้าสู่เว็บไซต์กันได้เลยนะต่อมาในส่วนของบริการนะคะ ก็จะมีให้เลือกเยอะแยะเลยนะคะ มากกว่า สองร้อย รายการเลยเนาะ ก็จะมีทั้ง Facebook YouTube TikTok ไอ จี นะคะ ตรงนี้นะคะก็จะรวบรวมทั้งเรทราคาการสั่งซื้อขั้นต่ำสูงสุด แล้วก็คำอธิบายเพิ่มเติมไว้ให้นะคะ สามารถที่จะมาเลือกดูกันก่อนได้เลยเนาะแต่ในส่วนของประวัติการสั่งซื้อนะคะสำหรับใครที่อยากเช็คออเดอร์ของตนเอง ก็เข้ามาเช็คผ่านช่องทางนี้ได้เลยนะ ก็จะมีทั้งรหัสนะคะวันที่ลิงก์ค่าใช้จ่ายเริ่มนับปริมาณบริการสถานะออเดอร์ขึ้นให้เป็นแบบนี้เลยนะคะแต่ถ้าเกิดเข้ามาใช้งานแล้วนะคะ มีปัญหาก็ให้มาติดต่อแอดมินผ่านช่องทางนี้ได้เลยนะคะ ก็จะมีทั้งหมดสองช่องทางด้วยกัน ช่องทางแรกคือการตัวช่วยเหลือนั่นเองเนาะเพียงแค่เลือกหมวดหมู่นะคะใส่เลขออเดอร์นะคะ แจ้งปัญหาได้เลยนะคะ ปกติเลยเนาะแล้วก็อีกหนึ่งช่องทางนะคะ คือช่องทาง ไลน์ แอด ไอ ดี ตามนี้ได้เลยนะคะ ก็จะมีทีม support ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยกันเนาะ และต่อมานะคะ ช่องทางสุดท้ายของเราการแนะนำเพื่อนนะคะ เป็นช่องทางการสร้างรายได้อย่างหนึ่งเลยเนาะเพียงแค่ copy ลิงก์ตรงนี้นะคะ และส่งให้เพื่อนเราหากเพื่อนได้มีการลงทะเบียนได้มีการเติมเงินเข้ามาใช้บริการผ่านลิงก์ที่ได้ให้ไป ก็จะได้รับค่าคอมมิชชั่นถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ กันเลย จากขั้นต่ำอยู่ที่ หนึ่งร้อย บาทเลยนะ และทั้งหมดนี้นะคะ ที่เราพูดมาก็คือหน้าต่างของเว็บไซต์ เค เอ็ม โซเชียล ลองเข้ามาใช้งานแล้วเข้ามาศึกษาดูก่อนได้เลยเนาะเอาละค่ะ เราจะพาทุกคนกลับไปดูนะคะ ว่าตอนนี้ยอดของเราเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ตอนนี้นะคะอยู่ที่ หกสิบเจ็ด นะคะ การถูกใจกับ หกสิบเจ็ด ผู้ติดตาม ขออนุญาตลองรีรอบหนึ่งนะคะ นี่นะคะ หลังจากที่เรารีแล้วนะคะ ยอดของเราขยับขึ้นมาเป็น แปดสิบเอ็ด ถูกใจกับ แปดสิบเอ็ด ผู้ติดตามเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ถ้าเกิดเรารอไปอีกสักพักหนึ่งก็น่าจะครบตามจำนวนที่เราต้องการเนาะสำหรับใครที่อยากใช้บริการนะคะ สามารถจิ้มลิงก์ก็ลองเข้ามาใช้บริการตามกันได้เลยนะคะ และสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ